อาหารอะไรนะที่คนไทยไม่ค่อยกิน ไม่ค่อยรู้จักแต่ต้านสมองตีบต้านไขมันเลว ต้านสมองอุดตัน คืออาหารต้นสาย แป้งต้นสาย เส้นต้นสาย หรือถ้าจะให้ดีไม่ต้องเอาเส้นหรอก เอาเป็นอาหารลดความอ้วนนะ เลือกแบรนด์ที่มี ยู เอส ดี เอ และ อี ยู Organic และมี ซี จี เอ็ม พี แล้วตัวที่ช่วยลดไขมันเลวดีมากๆนะฮะคือถั่วลูกไก่แล้วก็เมล็ดแฟลกซ์พวกนี้ได้หมดเลยข้าวคินัว ถั่วเปลือกอ่อนทั้งหลาย เมล็ดเจียเนี่ยเป็นกากใยและเป็นไขมันดีด้วย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้เนี่ยหมอมีสูตรนะฮะที่เพิ่มปริมาณให้กินแทนเส้นปลายสาย กินแทนแป้งปลายสายนะฮะหรือลดเส้นปลายสาย ลดเส้นขาว ลดข้าวขาว เพิ่มกากใยโปรตีนจากควินัว จากเมล็ดแฟลกซ์อันนี้มีโอเมก้าสามด้วยนะฮะบำรุงสมอง ลดไขมันเลว เพิ่มไขมันดีๆมากๆบำรุงวัยทองสุดๆ เรื่องถั่วธัญพืชเนี่ยมันเป็นแป้งต้นสาย แป้งต้นสายดี แล้วนี่คืออาหารที่คนสมองไม่ตีบในโซนสีฟ้าเขากินกันใคร